สวัสดีครับ ผมนายคงวุฒิ สงวนไทร วันนี้จะมาสรุปเรื่องบ่อเกิดศาสนาครับผม 1. ความไม่รู้ ไม่เข้าใจในเหตุผลทางปรากฏการณ์ธรรมชาติ เช่น ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า ทางศาสนาคิดว่าเกิดการ นางเมขลาแย่งลูกแก้วครับผม 2. ความกลัว กลัวปรากฏการณ์ธรรมชาติว่ามีผู้ดลบันดาล เช่น พญานาคกับเทวดาครับผม 3. ความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองไม่มั่นใจว่ามีอำนาจเหนือธรรมชาติหรือเปล่าครับผม เช่น ศาลตายายต่างๆครับผม ศาลพระภูมิ ศาลตายายครับผม ไม้ตะเคียนครับผม ชุดนางตะเคียนครับผม นำมาบูชา อำนวยความสิริมงคลให้แก่ผู้นับถือครับผม เช่น ดูได้ทั่วไป เช่น พระที่ทุกคนคล้องคออยู่ เกิดมาจากความนับถือและความเชื่อต่างๆครับผม 4. ความต้องการที่พึ่งทางจิตใจ เพื่อชักเหนี่ยวให้ชีวิตยังคงมีความหวัง การผิดหวัง ความทรมานใจ ความทุกข์ ทำให้มนุษย์ขาดความอบอุ่นทางจิตใจ เพื่อหาที่ยึดเหนี่ยว โดยการปฏิบัติตามหลักศาสนาของพระพุทธเจ้า หรือการเข้าวัด การยึดเหนี่ยวจิตใจในการเข้าวัดคือการทำบุญทำสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลาครับผม ก็ตามคนไทยที่ผมพูดไปเมื่อกี้ การใส่สร้อยพระ การมีหิ้งพระในบ้าน เป็นการนับถือของทุกคนครับผม แล้วแต่ว่าใครจะนับถือพระองค์ไหนหรืออะไรต่างๆครับผม 5. ความต้องการความสงบสุข บทบาทของศาสนาทำให้มีการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เช่น การรวมตัวกันที่วัดครับผม เพื่อการทำบุญทำสังฆทานหรือเช่นโรงทานครับผม หรือวันที่เรามีการเวียนเทียนกันครับผม เราจะเห็นได้ว่ามีคนไทยมาเวียนเทียนทำบุญเข้าวัดเข้าวากันครับผม